อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบฝึกหัดวิชา Mechanics of Material นะครับ ในบทที่ แปด ข้อที่ แปดจุดสามสาม นะครับ โดยที่โจทย์บอกว่า ถังรับความดันทรงกระบอกบรรจุอากาศหนึ่งลูกเนี่ย ถูกสร้างจากแผ่นเหล็กหนา หกมิลลิเมตรครับ โดยมี แนวรอยเชื่อมทำมุมบีตาเท่ากับ สามสิบ องศากับแนวระดับ จงหาความดันภายใน คือหา P ที่ทำให้เกิดความเค้นเฉือนที่ขนานกับแนวรอยเชื่อมมีขนาด สามสิบ เมกะปาสคาลก็คือ tau W โดยจากวิเคราะห์โจทย์นะครับ คือเขาหา ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ก็มาจากจากสูตร R คูณด้วย มุมที่มันขนานกับแนวแกน ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาจากวงกลมมอนะครับ โดยที่ R เนี่ย สูตรมันมีอยู่ว่าซิกมา หนึ่งลบกับ ซิกมาสอง ส่วนด้วยสองนะครับ พอเรารู้ว่า R มาหาจากเนี้ยเราก็ต้องหาซิกมาหนึ่ง ซิกมาหนึ่งซึ่งโจทย์ข้อเนี้ยมันเป็นทรงกระบอกนะครับซิกมาหนึ่งมันเลยมีสูตรว่า พี อาร์ ส่วนด้วย T ซิกมาสองอันนี้คือแรงที่ทำกับแนววงแหวนนะครับแนววงแหวน อ่ารูปมันจะประมาณนี้ เอาวันนี้เป็นแกน A แล้วกันนี่ B นี่ก็เป็นซิกมาหนึ่งเท่ากับ พี อาร์ ส่วน T นี่คือหนึ่งส่วนสอง ซิกมาสองก็นะครับ หนึ่งส่วนสอง พี อาร์ ส่วนด้วย T พอเราได้สองตัวนี้แล้ว เราก็ เอามาแทนใน R นะครับเพื่อเพื่อที่จะหา R ก็เท่ากับ พี อาร์ ส่วน T ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง T หารด้วยสอง ก็จะได้หนึ่งส่วนสี่ พี อาร์ ส่วน T พอเราได้ R แล้วคราวนี้เราก็หามุมโดยใช้วงกลมมอนะครับ ผมให้จุดนี้เป็น จุด A แล้วกัน ตรงกลางเป็น B ก็สร้างวงกลม เอ บี ขึ้นมา โดยจุด A นี่เป็นซิกมาหนึ่งนะครับก็จะ ก็อธิบาย นี่เป็น ซิกมาสอง ส่วน R คราวนี้เราก็ต้องมาดู R ถ้าเราหมุน ถ้าเราทำหมุนทำการแนว ตามแนว B ไปตั้งฉากกับรอยเชื่อมอ่ะเราจะได้ ทั้ง tau tau W แล้วก็ sigma W นะครับ อ่า ขอสร้างนี้ นี่คือ A นี่คือ B อันนี้คือมุม ที่เขาบอกปีต้าสามสิบองศา แต่ถ้าอันนี้คือแนวระดับนะครับ ถ้าแนวแกนมันต้องตั้งฉาก แบบนี้ แล้วถ้าเราหมุน B อ่ะ หมุน B ไปหามันจะเป็น หมุนทวนนะครับ มันซึ่งเท่ากับสามสิบองศา แต่ถ้าในวงกลมมอก็จะเป็นหกสิบ ถ้ามันทวนมันก็เลยต้องอยู่ด้านล่าง หกสิบองศา อันนี้ก็จะเป็น R ครับ ส่วน ที ดับเบิลยู มันก็จะเป็น นี่คือ ที ดับเบิลยู ขนาดของตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นเนี่ย คราวนี้เราก็ หมุนแล้วมันก็จะเท่าหกสิบ มันก็จะได้พอหมุนทวนมันก็จะได้ไซน์หกสิบนะครับ คราวนี้เราก็จะแก้สมการหา ที ดับเบิลยู ได้แล้ว แล้วก็ ที ดับเบิลยู มา เท่ากับ R sin เท่า ก็เป็น sin หกสิบ เท่ากับ ที ดับเบิลยู อาร์ เมื่อกี้ที่เราหาก็คือ หนึ่งส่วนสี่ พี อาร์ ที sin หกสิบ ก็คือ รูทสามส่วนสอง ที ดับเบิลยู โจทย์ให้มาคือสามสิบ คราวนี้เราก็ย้ายข้างเพื่อที่จะหา P อย่างเดียวครับ P ก็จะเท่ากับ ที ดับเบิลยู คูณด้วย T คูณด้วย สี่ คูณด้วยสอง ส่วนด้วย รูทสามคูณด้วย R นะครับ แล้วเราก็แทนค่าลงไป ที ดับเบิลยู ที่เขาให้มาคือ สามสิบ เมกะปาสคาล T ก็คือ หก มิลลิเมตร สี่คูณด้วยสอง นี่คือ T นี่คือ R ครับ ส่วนรูทสาม R R นี้ต้องหาก่อนครับ เขาบอกว่าตรงเนี้ย D มันคือ ห้าร้อย R ก็คือ ครึ่งหนึ่ง R R เท่ากับ ห้าร้อย ส่วนสอง แล้วก็ต้องลบด้วยความหนา ของแผ่นเหล็กด้วยนั่นก็คือ หก จึงเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ นี่คือ R R ก็เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสี่ P นี่ครับค่าของ P พอกดเครื่องเลขมาก็จะได้ อันนี้พอตัดหน่วยกันหมดจะเป็นแค่เมกะปาสคาลนะครับ ก็จะได้ สาม สามจุดสี่ ศูนย์เจ็ดสามเมกะปาสคาล คำตอบนะครับ ข้อนี้ความดันภายในถังที่ทำให้เกิด ความเฉือนที่ขนานกับแนวรอยที่มีค่า สามสิบ ก็เท่ากับ สามจุดสี่ศูนย์เจ็ดสาม เมกะปาสคาลครับ ขอบคุณครับ